ใครที่ใช้มือถือ iPhone นะครับแล้วสมัครแอปพลิเคชันอะไรก็ตามที่ต้องจ่ายเงินรายเดือนหรือรายปี และอยากจะยกเลิกครับ ต้องบอกไปก่อนว่า การลบแอปพลิเคชันออกจากมือถือไม่ใช่จุดจบครับ เขายังหักเงินเราได้ทุกๆเดือนครับ ส่วนวิธีการที่ถูกต้องเพื่อยกเลิกไม่ให้เขาหักเงินรายเดือนหรือรายปีของเราได้ต่อไปทำได้ง่าย ๆ ด้วยวิธีนี้ครับ วิธีที่จะหยุดการหักเงินรายเดือนหรือรายปีครับ ให้ไปที่ App Store ครับผมแตะ App Store ให้เรียบร้อยครับ จากนั้นแตะรูปโปรไฟล์ของเราที่มุมขวาด้านบนครับ เมื่อแตะเข้าไปจากนั้นมาดูที่คำว่าการสมัครรับนะครับ แถวนี้ครับการสมัครรับ จากนั้นเราจะเห็นรายละเอียดครับว่ามีแอปพลิเคชันไหนบ้างที่เรากำลังใช้งานอยู่ หรือว่าเคยใช้งานมาแล้วครับสำหรับวันนี้เราจะลบเจ้า CapCut Cloud Space ตรงนี้ครับผมเราก็แตะเข้าไปเลยครับ เดือนละ 39 บาทตรงนี้ฮะจากนั้นครับผมเขาจะมีรายละเอียดว่าเราต้องจ่ายเดือนละ 39 บาท และต่ออายุทุกวันที่ 13 อะไรประมาณนี้นะครับ ให้เรามาแตะที่คำว่ายกเลิกการสมัครรับครับผมแตะเข้าไปเลยฮะจากนั้นครับเขาจะบอกว่าเรายังยืนยันไหมแต่ว่าหากว่าเรายืนยันนะ เราจะยังใช้ได้จนกว่าจะหมดสัญญาที่ให้ไว้กับเขาก็คือจ่ายเงินไปนะครับ แตะคำว่ายืนยันเลยครับผม จากนั้นฮะระบบจะทำงานของเขาครับ และบอกว่าการสมัครรับของคุณกำลังจะหมดอายุในไม่ช้าฮะจากนี้หากเราต้องการจะใช้ต่อเราสามารถเลือกต่ออายุก็ได้ครับ หรือจากนั้นไม่ต้องทำอะไรก็ได้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราย้อนกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งครับผมเขาจะเปลี่ยนจากการ แจ้งว่าหมดอายุเมื่อไหร่ครับ เป็นการแจ้งว่ากำลังจะหมดอายุใน 13 มีนาคมแบบนี้ครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับคนที่สมัครรับนะครับ คนใช้บริการรายเดือน หรือรายปีครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราครับ สวัสดีครับ